คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน คณะที่เชี่ยวชาญวิชาชีพ ควบคู่คุณธรรม สร้างสรรค์สังคม คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ ก่อตั้งขึ้นตามหลักพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีสัญลักษณ์ภายใต้แนวคิด Unity สีประจำคณะคือสีแดงเข้ม มีคณาจารย์ประจำคณะที่เชี่ยวชาญในด้านต่างๆกว่า สองร้อย ท่าน ใน สิบหก สาขาวิชา สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา เป็นสาขาวิชาที่ผลิตวิศวกรให้มีความรู้และความเชี่ยวชาญ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ด้านการก่อสร้าง งานอาคาร งานถนน งานโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ โดยใช้พื้นความรู้ในด้านคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ วิทยาศาสตร์ และพื้นฐานทางวิศวกรรมเป็นหลัก รวมทั้งสามารถเรียนรู้และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม อาชีพหลังจบการศึกษา วิศวกรโยธาทั้งภาครัฐบาล เอกชน และรัฐวิสาหกิจ สาขาวิชาวิศวกรรมสำรวจ เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาในหลักการเชิงทฤษฎี รวมทั้งการปฏิบัติการ ด้านการสำรวจ บันทึก ประมวลผล วิเคราะห์ เผยแพร่ ออกแบบ เช่น จัดทำแผนที่เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียม และสารสนเทศภูมิศาสตร์ ประเมินผลโครงการต่างๆ โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ผสมผสานกับเทคโนโลยีพื้นฐานเดิม อาชีพหลังจบการศึกษา เป็นวิศวกรสำรวจในหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และรัฐวิสาหกิจ เช่น กรมที่ดิน สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรมโยธาธิการ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า เป็นสาขาวิชาที่มุ่งเน้นผลิตวิศวกรไฟฟ้าที่ตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการ มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักศึกษามีความรู้ทางด้านทฤษฎีควบคู่กับการปฏิบัติอย่างเข้มข้น สามารถปฏิบัติงานในระบบไฟฟ้ากำลัง การควบคุมเครื่องกลไฟฟ้าด้วยอิเล็กทรอนิกส์กำลัง การควบคุมงานอุตสาหกรรมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ไมโครโปรเซสเซอร์ และการจัดการพลังงานไฟฟ้าโดยมีพื้นฐานด้านการพัฒนาระบบ การออกแบบและวิจัย อาชีพหลังจบการศึกษา วิศวกรไฟฟ้าในหน่วยงานของรัฐและเอกชน วิศวกรที่ปรึกษา วิศวกรโครงการ วิศวกรออกแบบ สาขาวิชาวิศวกรรมโทรคมนาคม เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับระบบสื่อสารและระบบโครงข่ายโทรคมนาคม การสื่อสารดาวเทียม การสื่อสารไร้สายภาคพื้นดิน การสื่อสารทางแสง การสื่อสารไร้สายเชื่อมโยงอุปกรณ์ต่างๆ การสื่อสารด้วยคลื่นไมโครเวฟ และระบบสื่อสารควบคุมแบบดิจิตอล อาชีพหลังจบการศึกษา วิศวกรติดตั้งและดูแลระบบสื่อสาร วิศวกรออกแบบติดตั้งและดูแลระบบสถานีวิทยุโทรทัศน์ หรือประจำอยู่ที่สถานีทวนสัญญาณของสถานีโทรทัศน์ และสถานีวิทยุต่างๆ ทั่วประเทศ สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เป็นสาขาวิชาพัฒนากำลังคนด้านคอมพิวเตอร์ และนักปฏิบัติการให้มีความรู้ความชำนาญด้านวิชาชีพและเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพในระดับสากล อาชีพหลังจบการศึกษา โปรแกรมเมอร์ Network Engineer System Engineer วิศวกรในโรงงานอุตสาหกรรม หรือประกอบกิจการอิสระเช่น ร้านซอฟต์แวร์เฮาส์ นักพัฒนาระบบ และโปรแกรมเมอร์อิสระ สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เป็นสาขาวิชาที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติไปพร้อมๆกัน นักศึกษาจะได้มีส่วนร่วมในการวิจัยขั้นสูงของอาจารย์ เช่น การออกแบบวงจรรวม การประมวลผลสัญญาณดิจิตอลอนาล็อก การพัฒนาการใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์ การประยุกต์ใช้งาน เอฟ พี จี เอ เป็นต้น อาชีพหลังจบการศึกษา วิศวกรด้านผู้ให้บริการระบบสื่อสาร วิศวกรด้านอิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์ วิศวกรด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ในโรงงานอุตสาหกรรม วิศวกรด้านพลังงาน วิศวกรด้านการสื่อสารมวลชน ประกอบอาชีพอิสระ สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล เป็นสาขาวิชาที่เปิดสอนทั้งในระดับปริญญาตรีและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เพื่อให้บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาเป็นวิศวกรนักปฏิบัติงานที่มีความสามารถประยุกต์ใช้พื้นฐานของฟิสิกส์เพื่อวิเคราะห์ ออกแบบ ผลิต บำรุงรักษาระบบที่เป็นระบบต้นกำลัง ถ่ายทอดกำลัง และใช้กำลังจากพื้นฐานทางด้านพลังงาน อุณหพลศาสตร์ กลศาสตร์ของไหล อาชีพหลังจบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรออกแบบชิ้นส่วนทางกล บริษัทออกแบบระบบทางกลในอาคาร อาชีพหลังจบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ช่างเทคนิคในสถานประกอบการของรัฐและเอกชน สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องจักรกลเกษตร เป็นสาขาวิชาที่นำศาสตร์ด้านวิศวกรรมมาประยุกต์ใช้งานกับเครื่องจักรกล โดยเน้นการนำความรู้ไปใช้กับการออกแบบ เขียนแบบ การผลิต การซ่อมบำรุง และการใช้พลังงานในกระบวนการผลิต อุตสาหกรรมการเกษตร และอุตสาหกรรมเครื่องจักรกล อาชีพหลังจบการศึกษา วิศวกร ช่างเทคนิคประจำศูนย์เครื่องจักรกล กองเกษตรวิศวกรรม โรงงานเครื่องจักรกล สาขาวิชาวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพ เป็นสาขาวิชาที่เป็นผู้นำการจัดการศึกษาด้านวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พัฒนากำลังคนเป็นนักปฏิบัติการมีความชำนาญด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี ผลิตงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม ด้านวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพที่เป็นประโยชน์แก่สังคม อาชีพหลังจบการศึกษา วิศวกรควบคุมกระบวนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร วิศวกรควบคุมกระบวนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมการแปรรูปผลิตผลการเกษตร สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ เป็นสาขาวิชาที่เปิดสอนทั้งในระดับปริญญาตรี และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และความเข้าใจในกระบวนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบชิ้นงานและการผลิต กฎหมายอุตสาหกรรม วิศวการบำรุงรักษา การวางแผนและการควบคุมการผลิต การควบคุมคุณภาพ การประกันคุณภาพ เศรษฐศาสตร์วิศวกรรม รวมถึงการออกแบบและวางผังโรงงาน อาชีพหลังจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี วิศวกรภายในสถานประกอบการ เช่น การออกแบบวางผังโรงงาน การวางแผนและควบคุมการผลิต การประกันคุณภาพภายในโรงงาน อาชีพหลังจบการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ช่างเทคนิคในโรงงานอุตสาหกรรม หรือผู้ช่วยวิศวกรด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพอุตสาหกรรม สาขาวิชาวิศวกรรมวัสดุ เป็นสาขาวิชาที่นำศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมวัสดุมาประยุกต์ เพื่อสนองความต้องการในงานอุตสาหกรรมโลหะ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งจนอาจกล่าวได้ว่าสามารถศึกษาและพัฒนาได้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด เนื่องจากวัสดุจัดเป็นทรัพยากรที่มีค่าต่อมวลมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือวัสดุที่เกิดจากการสังเคราะห์ มนุษย์ล้วนสามารถนำมาประยุกต์เพื่อให้เกิดเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆได้เสมอ อาชีพหลังจบการศึกษา วิศวกรในโรงงานอุตสาหกรรมด้านงานหล่อ ด้านงานขึ้นรูปโลหะ และปฏิบัติงานในหน่วยงานวิจัย สาขาวิชาสถาปัตยกรรม เป็นสาขาวิชาที่ผลิตสถาปนิกให้มีความสามารถพิเศษเชิงปฏิบัติการ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในงานออกแบบ มีความก้าวหน้าทันต่อวิทยาการเทคโนโลยี สามารถแก้ไขปัญหาด้วยหลักการคิดอย่างมีวิจารณญาณ เพื่อหาข้อสรุปอย่างมีเหตุผล เช่น การวางแผนและการควบคุมงานก่อสร้าง การประมาณราคา ซื่อสัตย์สุจริต สำนึกในจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และสังคม อาชีพหลังจบการศึกษา สามารถประกอบอาชีพสถาปนิก งานเขียนแบบอาคาร งานควบคุมการก่อสร้าง งานรับเหมาก่อสร้าง งานประมาณราคา ทัศนียภาพสามมิติ สาขาวิชาสถาปัตยกรรมภายใน เป็นสาขาวิชาที่มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ ความสามารถ สร้างสรรค์งานออกแบบสถาปัตยกรรมภายในที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยคำนึงถึงหน้าที่ใช้สอย และสุนทรียภาพที่เหมาะสม เพื่อสนองความต้องการของตลาด และการลงทุน การแก้ปัญหาด้วยหลักการคิดอย่างมีวิจารณญาณ เพื่อหาข้อสรุปอย่างมีเหตุผล มีคุณธรรมจริยธรรม อาชีพหลังจบการศึกษา สถาปนิกภายใน นักออกแบบตกแต่งภายใน พนักงานของรัฐ ประกอบอาชีพอิสระ และนักแต่งสวน สาขาวิชาการจัดการผังเมือง เป็นสาขาวิชาที่มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ ความสามารถปฏิบัติงาน ด้านการออกแบบวางผัง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของเมือง ชุมชนเมือง ชุมชน รวมทั้งโครงการกลุ่มอาคาร ตลอดจนโครงสร้างระบบสาธารณูปโภค และสาธารณูปการภายในพื้นที่ เช่น การวางและจัดทำผังเมืองเฉพาะ ผังโครงการจัดรูปที่ดิน ผังโครงการอนุรักษ์ ศิลปกรรม และสิ่งแวดล้อม อาชีพหลังจบการศึกษา สามารถรับราชการในหน่วยงานต่างๆ เช่น กรมโยธาธิการและผังเมือง หรือทำงานในบริษัทเอกชน เช่น บริษัทออกแบบวางผัง บริษัทอสังหาริมทรัพย์ สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย สร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยี เป็นปรัชญาประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย เพื่อมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความชำนาญทางด้านเทคโนโลยีมัลติมีเดีย เป็นนักพัฒนา ออกแบบงานกราฟิก แอนิเมชัน สื่อมัลติมีเดียต่างๆ โดยให้นักศึกษาเรียนรู้ควบคู่กับการฝึกปฏิบัติจริง เพื่อพัฒนาตนเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี อาชีพหลังจบการศึกษาสามารถปฏิบัติงานองค์กรภาครัฐ เอกชน ในการออกแบบสื่อมัลติมีเดีย ประกอบธุรกิจส่วนตัวทางด้านเทคโนโลยีมัลติมีเดีย เช่น เป็นผู้พัฒนาเกม ผู้ออกแบบกราฟิกดีไซน์ สาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ เป็นสาขาวิชาที่เรียกว่าพหุวิทยาการ คือการนำศาสตร์ด้านวิศวกรรมศาสตร์จากหลายสาขาวิชามาบูรณาการร่วมกัน ได้แก่ วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์และการสื่อสาร เพื่อผลิตบัณฑิตที่เชี่ยวชาญเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ และเครื่องจักรกลอัตโนมัติ ระบบควบคุม และการควบคุมเครื่องจักรกลในระบบการผลิต เช่น การควบคุมหุ่นยนต์ เครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี เครื่องจักรที่ใช้ระบบนิวแมติกไฮดรอลิกเป็นต้นกำลัง และใช้โปรแกรม Mabel Logic Controller หรือ Microprocessor เป็นตัวควบคุม อาชีพหลังจบการศึกษา วิศวกรออกแบบระบบควบคุมอัตโนมัติ และควบคุมเครื่องจักรกล ระบบเครื่องจักรกล ระบบไฟฟ้า ระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือออกแบบระบบวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน จาก สิบหก สาขาวิชา รวมเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะที่มุ่งหวังเป็นแหล่งการศึกษาด้านวิชาชีพและเทคโนโลยีที่เข้มแข็ง เพื่อพัฒนาบัณฑิตที่มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นที่พึ่งของชุมชนและสังคม พร้อมก้าวสู่อนาคตแห่งการเรียนรู้ระดับสากล